เนตรทิพย์ ศรีดาบัณฑิตนะครับ ขึ้นบนเวทีกล่าวความรู้สึกที่มีต่อ องค์เทพนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกชื่อนางสาว ค่ะ ลูกชื่อนางสาวเนตรทิพย์ศรีดาบัณฑิต จบปริญญาตรี เคยทำงานเป็นพนักงานฝ่ายบุคคล ก่อนหน้าที่ลูกจะได้มาอยู่กับมหาเทพพระแม่อุมา ลูกเคยป่วย มีอาการเป็นโรคเส้นสมองอักเสบ และต้องเข้ารักษาตัว ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ต้องกินยาวันทุกวันวันละ 10 เม็ดค่ะ ก่อนหน้าที่จะได้มาอยู่ที่นี่นะคะ น้องสาวของดิฉันน้องสาวของลูก พระสอนพุ่มทอง ได้ชวนลูกมางานลิเกถวายมหาเทพพระแม่อุมาเทวี และมหาเทพพระแม่ลักษมี ซึ่งในขณะนั้นลูกต้องไปผ่าตัดตา เนื่องจากมองไม่เห็นเพราะเป็นต้อกระจก แต่พระมหาเทพพระแม่อุมาเทวี แล้วมหาเทพพระแม่ลักษมี ช่วยชี้แนวทางในการรักษาตัวเองให้กับลูก ซึ่งลูกได้ปฏิบัติตามแล้วไม่ต้องไปผ่าตัดตาอีก หลังจากจบงานลิเกถวายมหาเทพพระแม่อุมาเทวีและพระแม่ลักษมี ลูกได้มีโอกาสมาทำงานที่ร้านเสริมสวยนี้นา ซึ่ง พระแม่อุมาเทวีและพระแม่ลักษมีได้ดูแลรักษาลูกโดยด้วยดีตลอด ทำให้ลูกร่างกายแข็งแรงดีขึ้น จนถึงปัจจุบัน ยาที่เคยทานทุกวันวันละ10 เม็ดไม่ต้องทานแล้ว และลูกร่างกายแข็งแรงขึ้นสามารถทำงานได้เป็นปกติ ลูกขอขอบคุณมหาเทพพระแม่อุมาเทวี และมหาเทพพระแม่ลักษมี ที่ช่วยดูแลคุ้มครองลูก จนลูกร่างกายหายดีขึ้น ด้วยคำสั่งสอนของมหาเทพพระแม่อุมาเทวี และมหาเทพพระแม่ ด้วยความยึดมั่น และจะตั้งใจ ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด และจากนี้ไป ลูกขอพรจาก มาพระแม่ เทวีแล้วพระแม่ลักษมีให้ช่วยคุ้มครองลูกให้ร่างกายแข็งแรงและประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอบคุณค่ะ